สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปนี้เรามานำเสนอรถสวยๆให้ชมกันค่ะทุกท่าน ราคา 79,000 บาทนะคะ รถ Toyota Vios ค่ะ สภาพสวยทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะ 79,000 บาท ราคานี้พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ รถรุ่นนี้เรียกได้ว่า ดูแลง่ายไม่จุกจิกค่ะ ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มด้วยนะคะ พร้อมใช้มากๆ เอกสารมีครบค่ะ ภาษีพรบปี 66 ขาดไม่กี่เดือนนะคะ ทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนให้ค่ะทุกท่านรถอยู่แถวมีนบุรี Vios นะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าสภาพดีกระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานค่ะ เกียร์ออโต้ใช้งานได้ปกติวิทยุเดิมโรงงานค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ช่วงล่างดี บอดี้สวย แอร์เย็น สนใจติดต่อดูรถทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายวันเวลากันล่วงหน้าและไปดูก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ จะได้ทดลองขับ รวมถึงตรวจสอบสภาพรถและเอกสารกันด้วยนะคะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้นสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ